และคลิปนี้นะครับผมก็ยังอยู่กับตัวนาวาร่าอีกเช่นเดิมนะครับเป็นคันที่ 4 แล้วบอกเลยใครสนใจจองให้ทันนะครับเมื่อวานนั้นลงตัว Black Edition ไปนะครับเป็นเกียร์ออโต้เพื่อนๆ inbox มาอยากได้เกียร์ธรรมดาวันนี้วุฒก็มีให้ครับนี่เลย เกียร์ธรรมดานะครับ6 speed แล้วดูเลขไมล์ฮะ40,000 โลเอา นะใหม่ไม่ใหม่ลองมาดูกันนะครับได้ 4 ประตูนะครับยกสูงบอกเลยว่าหล่อนะครับบุกน้ำลุยป่าสบายคุณผู้ชมคันนี้ได้ปี 2020 ด้วยใครสนใจนะครับตัวนาวาร่าคุ้มๆอยู่นะครับเพราะว่ามือ 2 ถูกมากแบบนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดครับ สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าแล้วก็ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะครับและคลิปนี้นะครับวุฒิพามารับชมนะครับก็ยังอยู่กับค่ายนิสสันนาวาร่าอีกเช่นเดิมนะก็คลิปนี้น่าจะเป็นคันที่ 4 แล้วนะครับที่ลงให้ดูกันจะบอกว่าทุกคันที่ลงไปนะติดจองกันเกือบหมดแล้วคุณผู้ชมนะครับคันแรกเลยตัวนาวาร่าตัวขับ4เนี่ย4 wheel เนี่ยบอกเลยว่าสายนี่แทบแตกคุณผู้ชมครับนะโทรกันไม่หวัดไม่ไหวเลยนะคุณผู้ชมสเปคนั้นหายากจริงๆนะครับก็มีลูกค้าผมจองซื้อสดมาแล้วเนาะก็ ดีใจนะครับกับผู้ที่ได้ไปด้วยแล้วก็เสียใจกับลูกค้าที่ไม่ได้ไปนะแต่ติดตามช่องนี้ไว้ครับบอกเลยว่าได้ทราบข้อมูลข่าวสารรถมือสองเนี่ยนะรวดเร็วก่อนใครแน่นอนนะวันนี้วุฒิกลับมาเดินเต็มสูบละกับสายรถกระบะนะครับจริงๆขายมาหลายปีละนะแล้วก็เว้นช่วงไปแป๊บหนึ่งนะเน้นตอนนั้นไปโฟกัสรถเก๋งเพราะว่ารถเก๋งขายไม่ไหวเลยไม่มีเวลาจริงๆนะทำรถกระบะนะวันนี้ก็กลับมาโฟกัสเช่นเดิม นะแล้ววันนี้ที่ผมพามารับชมเนี่ยนะครับก็เป็นตัวนาวาร่าตัว Black Edition อีกเช่นเดิมนะก่อนหน้านี้ลงไปนะรุ่นนี้สเปคนี้เลยนะแต่ว่าเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับมีเพื่อนๆเนี่ย inbox สอบถามผมมาว่า คุณวุฒิถ้าเป็นเกียร์ธรรมดามีไหมบางทีอยากจะเอาแบบไปขึ้นเหนือล่องใต้แล้วก็แบกข้าวแบกของด้วยแต่ว่าไม่มั่นใจในเกียร์ออโต้อยากได้เกียร์ธรรมดานะวันนี้ก็เลยตอบคำถามไม่ไหวนะก็เลยมาจัดเป็นคลิปวิดีโอส่งถ่ายลงช่อง YouTube ไปเลยดีกว่าชัดเจนดีนะได้ดูทุกซอกทุกมุมด้วยนะสนใจติดต่อมานะคุณผู้ชมวันนี้ผมขายให้ในราคาแบ่งปันกันอีกเช่นเดิมครับ 459,000 กับรถปี 2021 และ รถ 2020 ครับขออภัยและคันนี้ไมล์ 40,000 โลอย่างที่เราเห็นในไฮไลท์เลยนะเห็นไหมทุกคันเนี่ยนะผมจะเอาป้ายสคบเนี่ยให้ลูกค้าดูทุกคันทุกเคสเลยเห็นไหม นะชัดเจนครับซื้อกับผมไปนะครับสบายใจได้เลย นะครับไมล์ 40,000 โลนะฮะรถ มือเดียวนะเพชรยนต์ซื้อสดมาเป็นอันดับที่2นะ นาวาร่านะครับ Black Edition 2.5E 459 ผมขายราคานี้แล้วพี่ๆดูครับรับรถเรารับประกันโครงสร้างทุกคันว่ารถเดิมนะ กระจกหน้าก็ของเดิมครับนิสสันเป๊ะๆเช่นเดิมฮะชุดแต่งสติ๊กเกอร์ จริงๆฮะคันนี้คือรถมันใหม่จริงๆนะรถมันค่อนข้างสวยและประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะมากผมไม่อยากพูดราคาป้ายแดงเพราะว่ามีพี่ๆที่แบบว่าซื้อป้ายแดงมาเนี่ยเขาเจ็บใจกันนะขายมือสองเนี่ยบอกเลยว่ามือสองเนี่ยราคาดีราคาหายไปจากป้ายแดงเนี่ยเยอะมากๆนะครับก็เลย เอาเป็นว่าใครชอบติดต่อมาแล้วกันคุณผู้ชมนะมันคุ้มเนี่ยคนซื้อมือสองเนี่ยถ้าซื้อพวกค่ายแบรนด์รองแบบนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ 459,000 ไมล์ 40,000 ปี 20 มาดูกันได้อะไรบ้างคุณผู้ชมอย่างแรกนะสีสันเนี่ยบอกเลยว่าเป๊ะสีเต็ม 100% สวยงามริ้วรอยสะเก็ดหินต่างๆไม่มีให้เห็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับตัดสติกเกอร์ตัว Black Edition สีดำและกันชนหน้าสีดำเป็น No Black กริบๆเลยนะถ่ายเห็นแบบช้าๆชัดๆชัดเจนแบบนี้ครับ และทะเบียนพี่ๆลองดูนะ 9883 โอ้โหคุณผู้ชมนะทะเบียนสวยด้วยนะครับไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยครบจบนะครับมาดูสเปคล้อยางกันนะครับล้อยางคุณผู้ชมนี่เลยนะตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กเดิมๆของเขาเลยจะเป็นแม็กขอบ 18 นิ้วมากับยางนะครับโตโยนะฮะสเปค 255/60 นั่นเองคุณผู้ชมนะครับก็จะเป็นหน้ายางที่ หนากำลังดีนะครับแต่ถ้าใครอยากจะแบบ แนว feel ลุยๆกว่านี้ก็ต้องเป็นยางสเปค 265 นะครับทับ65 ไปนะมันก็จะยางก็จะหนานะครับหน้าสัมผัสยางก็หนาแก้วยางก็หนาขึ้นก็จะเป็นแนวลุยๆบู๊ๆละก็อยู่ที่ลูกค้าแล้วว่าชอบแนวไหนนะครับ อ้าวมาดูข้างล่างนิดนึงครับ ช่วงลงช่วงล่างนะครับสะอาดสะอ้านครับโช้คปีกนกโช้คอัพ rack ลูกหมากเราตรวจสอบเราเช็คนะนู่นฮะเช็คขึ้นห้อยเช็คของระบบไทยพัฒน์ ฉะนั้นทุกคันที่ออกรถจากผมไปจากเราไปพี่ๆไม่ต้องห่วงนะใครซื้อกับผมใครจองกับผมนะครับผมรับประกันให้ทุกสิ่งทุกอย่างและผมดูแลรถเอง 100% หมายความว่าไงคุณผู้ชมครับใครจองกับผมมานะครับผมอัปเดตผมดูแลผมตรวจสอบตรงไหนไม่ดีผมจับให้เขาทำหมดทุกอย่างผมตรวจด้วยตัวเองเช็คเอง 100% ทุกคันนะใครเป็นลูกค้าผมเนี่ยจะทราบดีว่าผมค่อนข้างชัดเจนเนาะผมชัดเจนมากรถทุกคันเนี่ยผมดูละเอียดนะครับตรวจให้หมดนะตรงไหนไม่ดีตรงไหนมีริ้วมีรอยผมสั่งทีมงานสั่งเก็บให้หมดเลย นะเพราะว่าผมอยู่ที่นี่มานานแล้วแล้วก็ฐานลูกค้าผมเยอะนะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมทำไม่ดีออกไปคุณผู้ชมลองคิดดูนะลูกค้าบอกปากต่อปากว่าเซวุฒมันดูแลไม่ดีทำไม่ดีนะจบเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยไอชื่อเสียงที่ทำมาเลยเนี่ยมันจบทุกอย่างเลยฉะนั้นทุกคันเนี่ยผมดูแลให้เป๊ะจริงๆพี่ไม่ต้องห่วงนะครับคนที่ซื้อกับผมมาคุ้มจริงคุณผู้ชมผมดูแลให้ครบจบทุกอย่าง นะครับอ่ะดูด้านข้างกันนี่ฮะ นะเม็ดอาร์คนะครับเปิดให้เห็นชัดเจนเลยสำหรับใครที่แบบว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมานะดูคลิปนี้ประกอบกันตัดสินใจกันเลยคุณผู้ชม จบๆนะครับ นะจบๆ มาดูด้านในเพิ่มเติมครับ แผงประตูหรือว่าคอนโซลด้านหน้าคุณผู้ชมนี่ครับใสๆกริบแบบนี้เลยนะเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดแล้วดูครับสภาพเบาะ ตึงสวยเป๊ะ 100% นะครับไม่มีย่นไม่มียับไม่มีชำรุดหรือว่าฉีกขาดแต่อย่างใดนะตามสไตล์ครับไมล์40,000ฮะ นะดูแผงหลังกันนี่ครับแผงประตูกริบเลย นะด้านหลังก็โอเคครับ สวยงามเลยนะครับไมล์40,000มันไม่ช้ำจริงนะรถมันใช้งานมาน้อยและแอร์หลังก็มีมาให้คุณแล้ว นะครับในราคา 459,000 แบบนี้เขามีแอร์หลังให้คุณอันนี้คือค่ายรองนาวาร่าครับออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะฮะหลังคาไม่มีสีดงสีด่างนะครับ ทุกอย่างชัดเจนนะครับหลังคาดำนี่แล้วก็เสาอากาศครีบฉลามอยู่ครบสมบูรณ์ นะครับล้อแม็กก็เป็นสีดำสเปคสวยครับทั้ง4วงรอยเบียดฟุตบาทไม่มีให้เห็นครับ นะสติกเกอร์สวยครับเงาสวยเลยถ้ารถจอดตากแดดมานานๆเนี่ยนะพวกสติกเกอร์พวกนี้ ลอกครับล่อนครับจางครับอันนี้คือสีเป๊ะเลยนะแสดงว่าเจ้าของเก่าเนี่ยก็ค่อนข้างดูแลรถแล้วก็รักรถมาค่อนข้างดีนะครับถือว่าคุ้มนะใครได้ไปนะกล้องถอยมีให้เรียบร้อยนะครับตัว E โลโก้สัญลักษณ์อยู่ครบบันไดหลังคือกริปเลยอันนี้ให้ดูก่อนนี่ฮะ กริปจริงๆนะริ้วรอยต่างๆเนี่ยไม่มีให้เห็นเลย นะครับสภาพมันถือว่าค่อนข้างเยี่ยมมากๆนะครับอ่ะกุญแจ รถเนี่ยนาวาร่าเนี่ยมันมีกุญแจล็อกตรงนี้ด้วยนะคันนี้ล็อกอยู่เดี๋ยวผมเอากุญแจมาไขให้ดู นะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวถ่ายให้เห็นตัวกระบะ ตัว แม็กไลเนอร์ก่อนนี่ รูระบายต่างๆสีสันต่างๆนะครับ รอยต่างๆก็คือเดิมโรงงานทุกอย่างทั้งหมด นะครับ 100% นะค่อนข้าง 100% ภายในก็จะเป็นประมาณนี้แหละ อ่ะ นี่กุญแจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ดูฝั่งนี้กัน นี่เลยนะทุกคันบอกก่อนนะเรามีการตรวจสอบเช็ครถนะครับ274รายการเครื่องเกียร์บอดี้ตัวถังครบนะครับรับประกันให้นะครับจากทางเพชรยนต์นะบริษัทผมเปิดมายาวนานแล้วนะถึง26ปีเพื่อนๆครับรับประกันให้เลยยิ่งเปิดมายาวนานแบบนี้นะครับอยู่กันเป็นหลักเป็นแหล่งชัดเจนแบบนี้อ่ะพี่ๆดูบรรยากาศก่อนนะไม่ต้องกลัวผมจะปิดโชว์รูมปิดเต็นท์หนีไปไหนนะครับอันนี้เป็นสาขาที่3นะเพชรยนต์มีทั้งหมด3สาขารถสต็อกรวมเกือบพันคันคุณผู้ชมนะครับมีให้เลือกทุกเวทนะมีเข้ามาทุกวันนะวันหนึ่งก็อาจจะเป็นคะรุ่นเป็นรถเก๋งบ้างอะไรบ้างนะตามความหายากหาง่ายแต่รถทุกคันต้องเน้นเลยว่ามันต้องเดิมจริงๆนะครับถ้าไม่เดิมเราไม่เอาเข้ามานะครับ ลูกค้าซื้อไปรถไม่สวยเนี่ยก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมนะเสียประวัติหมด นะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันนะครับ นี่ ชึ่งเดียวติดครับ นะไมล์การใช้งานก็อย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับ หน้าปัดเป็นดิจิตอลครับ ไมล์40,000นะบอกเลยว่าไมล์ก็น้อยจริงๆนะครับอัตราเร่งดีครับ นะครับตอบโจทย์ นะครับใครชอบแนวนี้อยู่ก็มาเลยนะมาดูรถตัวจริงทดลองขับได้นะใครอายุจะเกินโควต้านะครับแบบเป็นข้าราชการบำนาญนะจริงๆเนี่ยตามเงื่อนไขเนี่ยต้องอายุ60ผ่อนได้ไม่เกิน70แต่ถ้าใครมีงบดาวนะครับหรือว่ามีลูกค้ำเนี่ยนะต้องการให้ผมพูดคุยกับไฟแนนซ์เป็นกรณีพิเศษที่ inbox มาเลย นะผมสนิทกับไฟแนนซ์ครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูแลให้ นะครับขอประวัติไม่ติดแบล็คลิสต์หรือบูโรนะแต่ถ้าติดจริงๆแต่เกิน10ปี 7-8 ปีขึ้นไปก็ทักมาคุยกันก่อนได้เดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องห่วงนะประมาณนี้ครับ เครื่องเสียงติดครบนะครับจอนะครับก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นตัวทัชสกรีนนะนี้ชี้แจงก่อน นะครับนี่คือจะเป็นจอเดิมโรงงานเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับส่วนแอร์เย็นหายห่วงครับไมล์40,000ที่ไม่มีที่จะไม่เย็นแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับรับประกันนะครับแล้วก็ด้านล่างมีที่เสียบ power outlet แล้วก็ USB A AUX นะครับเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดครบ นะฮะสับเกียร์ R เกียร์ถอย กล้องติดครบ แบบนี้เลย นะเบรกมือแบบก้านครับ หลังคาอาจจะมีริ้วรอยนะเจ้าของเก่าเคยเจอมานะครับแต่ว่าล้างแล้วมันได้ประมาณนี้นะก็ให้เห็นชัดเจนนะครับอย่างเงี้ยรถบ้านแน่นอน นะครับใส่วงใส่แว่นว่านไปมีให้ครบ นะครับกระจกนะครับไฟส่องสว่างมีให้ครบ ฝั่งคนขับแบบนี้ครับเรียบๆชัดเจนนะมาดูห้องเครื่องดีกว่าว่าเป็นเช่นไรนะครับ9นาทีละ นะครับกับราคาย้ำอีกรอบนะ 459,000 ผ่อนได้นะซื้อสดก็ได้รถกระบะเนี่ยได้เรทดอกเบี้ยเดียวกับตัวถ้าเป็น4ประตูนะ ได้ตารางเดียวกับตัวนี่เลย ตัวรถเก๋ง นะแต่ถ้าเป็นรถแคปเนี่ยดอกเบี้ยจะแพงกว่านะครับ ชัดเจนให้เลยทุกคำพูด อึ๊บ มาดูที่ตัว โครงสร้างกันดูตามนิ้วชี้ผมนะคุณผู้ชม น็อตครับแก้มข้างเดิมๆครับ นะเดิมหมดเลยนะครับไม่มีถอด น็อตฝากระโปรงหน้าไม่มีขันไม่มีไข รูระบายกลมครับซีลด้านหน้ารูระบายต่างๆซีลทุกอย่างเดิม เดิมเดิมมกนะครับ ทุกอย่างเดิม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 หมด 100% แบบนี้ครับ เป๊ะครบถึง 100% แก้มพงแก้มข้างซ้ายขวา เดิมทุกจุด นี่แบบนี้ นะครับใครสนใจรีบจัด <coughs> นะครับผมราคานี้ฮะ 459,000 นะครับกับตัวนิสสันนาวาร่า Black Edition นี่ครับ ก็อัตราเร่งดีแน่นอนนะครับเครื่องก็นิ่งๆฮะ แล้วก็แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องผมดูแลให้ไม่ต้องห่วงนะคันนี้ของเดิมใส่มาเป็นแบต GS แบตเตอรี่นะ 90 แอมป์ นะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ฮะ ปั๊ม ABS นะครับแต้มสีต่างๆเนี่ยอยู่ครบสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดเลย นะครับสนใจติดต่อมานะครับย้ำนะเบอร์โทร 091-027-2415 นะครับกับตัว Nissan Navara Black Edition นะครับใครสนใจติดต่อกิ้งก้างเข้ามาได้เลยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนและคลิปหน้าจะมารีวิวกระบะรุ่นไหนฝากติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ